นี่คือรายการภาษาใต้ฉบับชาวบ้านครับ วันนี้ผมขอตอบคำถามของสมาชิก จากจังหวัดสงขลาที่ต้องการจะ ให้บอกความแตกต่าง ระหว่าง แมง กับแมลง ผมต้องขออ้างเอาท่านผู้รู้ก็คือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช 2542 มาอ้างอิงครับ ในพจนานุกรมท่านเขียนไว้ว่า นี่คือตัว แมง เขียนอย่างนี้ครับ มอม้าสระแอ งองูสะกดอ่านว่า แมง แมง หรือชาวปากใต้จะออกเสียงเป็น แมง แมง อีกตัวหนึ่งก็คือแมลงครับ มอม้าลอลิงสระแอ งองูสะกด อ่านว่า แมลง แมลง หรือ แมลง แมลง ทั้งสองตัวนี้มีความแตกต่างกันดังต่อไปนี้ เอาตัว แมงก่อนนะครับ แมง แมง แมงเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ร่างกายตอนตัวโตเต็มวัยนี่ก็จะ ประกอบด้วย สองส่วน ส่วนที่หนึ่ง ก็คือ ส่วนหัวกับอก รวมกันเป็นหนึ่งส่วน อีกส่วนหนึ่งก็คือ ส่วนท้องเป็นส่วนที่สอง ครับ และ แมง จะมี8ขา หรือ 10ขา มี8หรือ10ขา ไม่มีหนวด ไม่มีปีก เช่น แมงมุม แมงมุม แมงปอง แมงปอง แมงดาเล แมงดาเล หรือ แมงดาทะเล ตัวที่สองครับ ตัวที่สองคือ แมลง แมลง เหมือนกันก็คือเป็นสัตว์ ไม่มีกระดูกสันหลังเหมือนกัน แต่ แมลงเนี่ย ลำตัวของมันเมื่อตัวโตเต็มวัยก็จะแบ่งเป็น3ส่วน ได้แก่ส่วนที่1ได้แก่ส่วนหัว ส่วนที่2ก็ได้แก่ส่วนอก และส่วนที่3ได้แก่ส่วนท้อง ครับ แมลงจะมีหนวด จะมีขาอยู่ หกขา มีหนวด แล้วก็มีปีก บางชนิดก็อาจจะมีปีกหนึ่งคู่ หรือมีปีกสองคู่ และบางชนิดก็อาจจะไม่มีปีกก็มีครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย แมลงเนี่ยจะมีปีกครับ เช่น แมลงปอ แมลงปอ ผีเสื้อ แมลงวัน แมลงดานา แมลงดานา แต่บางทีชาวปากใต้ก็จะออกเสียงคำว่า แมง กับแมลงสับกัน เช่น แมลงวัน แมลงวัน ชาวปากใต้ก็จะออกเสียงเป็น แมงวัน แมงวัน ครับ ถ้าหากว่าท่านชอบใจก็กรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็จะเป็นพระคุณยิ่งครับ